ก็จะมาเปิดกลุ่มบาร์บี้ของสะสมที่ลิลลี่สะสมมาตั้งแต่เด็ก อย่าปล่อยให้มันนิ่งจนเกินไป อย่าลืมไปเช็คน้องเขา น้องสองคนเนี้ย ก็คือเป็นผู้ประสบภัยพิบัติจากปลวก ที่เป็นบาร์บี้ที่คิดถึงความตาย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับลิลลี่อีกแล้วนะคะ หลังจากห่างหายไปจากการทำ YouTube นานมากๆ วันนี้ก็คือฮึดตัวเองขึ้นมาเปิดกลุ่มสะสมบาร์บี้ เพราะว่ามีคนขอเข้ามาเยอะมากๆ คนขอเข้ามาเยอะมากๆ เท่ากับสอง คือตัวดิฉันเองกับมีคนขอจริงๆอีกหนึ่ง <laughs> วันนี้นะคะก็จะมาเปิดกลุ่มบาร์บี้ว่าของสะสมที่ลิลลี่สะสมมาตั้งแต่เด็กเนี่ยตัวเล็กตัวน้อยก็คือคิดว่าน่าจะยี่สิบปีได้แล้ว เนื่องจากเราก็ไปศึกษาหาประวัติของน้องบาร์บี้มาคร่าวๆนะคะ ก็คือคุณรูทเนี่ยเป็นคนทำงานที่อยู่ในบริษัทแมทเทลที่เป็นบริษัทบาร์บี้เนี่ยเขาได้มีการไปพบแบบ inspiration มาจากประเทศเยอรมนี อันนี้อ้างอิงมาจากวิกิพีเดีย ก็คือน้องลิลลี่ ชื่อน้องลิลลี่ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตายั่วแบบยั่วกรุบ ก็จะเป็นตุ๊กตาที่ผู้ชายเขาเล่นกัน ก็จะมีน้องลิลลี่อยู่เนี่ยไม่ใช่ดิฉัน แต่เป็นน้องลิลลี่คนนี้ นี่ที่จะขึ้นภาพแบบชายแท้เขาเล่นกันเปิดกระโปรงว้าวๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไปเจอแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย จริงๆแล้วอ่ะเราไม่จำเป็นจะต้องสร้างค่านิยมเด็กผู้หญิงจากการเล่นตุ๊กตาแบบตุ๊กตาเด็กเพื่อที่จะได้โตมามีความเป็นแม่ หรือว่าโตมาเพื่อที่จะแบบเป็นแม่บ้านเท่านั้น ผู้หญิงสามารถที่จะมีความใฝ่ฝันที่จะเป็นแบบนักบินอวกาศประธานาธิบดีนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้ได้ เขาก็เลยมีการเอาตุ๊กตาลิลลี่เนี่ยที่เขาไปก๊อปปี้มาอย่างโจ่งแจ้งเนี่ยมาทำเป็นบาร์บี้ ซึ่งบาร์บี้เนี่ยก็คือตั้งชื่อตามลูกสาวของคุณรูธนั่นเองบาบาร่า ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นจุดกำเนิดของการเอาบาร์บี้มาทำในสหรัฐอเมริกาที่บริษัทแมทเทลนั่นเอง เอาจริงๆลิลลี่เป็นคนที่เกิดมาพร้อมกับการเล่นตุ๊กตาบาร์บี้ คือเหมือนกับคุณพ่อจะชอบซื้อตุ๊กตาบาร์บี้ให้ลิลลี่เป็นของขวัญตามเทศกาลต่างๆ แล้วก็คุณแม่ก็จะซื้อให้เหมือนกันรวมไปจนถึงพ่อแม่เพื่อนนะเขาเรียกอะไรนะ เป็นเพื่อนพ่อแม่เขาก็จะรู้หมดว่าลิลลี่ชอบตุ๊กตาบาร์บี้ ทำให้ลิลลี่มีตุ๊กตาบาร์บี้ในการสะสมแบบเป็นร้อยๆตัว เพราะว่าวันเกิดทีนึงเทศกาลอันนึงก็จะมีคนนู้นคนนี้ซื้อมาให้ จนถึงเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาลิลลี่ยังได้รับของขวัญวันเกิดจากคุณพ่อเป็นตุ๊กตาบาร์บี้อยู่เลย เออ ซึ่งก็จะยังอยู่ในคอลเลกชันนี้ด้วย โดยวันนี้นะคะลิลลี่จะมาพูดถึง Silkstone Barbie ซึ่งจริงๆลิลลี่เห็นว่าไม่ค่อยมีใครพูดถึงหรือว่าไม่ค่อยอยู่ในการสะสมของใครในไทยเท่าไหร่ หรือถ้ามีแสดงตัวมาได้เลยลิลลี่อยากเมาท์มอย chit chat กับคุณมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราน่าจะเป็นอะไรที่แบบเป็นสายเดียวกันคอเดียวกัน เพราะว่าแทบไม่มีใครสะสม Silkstone เลยเท่าที่ลิลลี่รู้จักนะคะโปรดแสดงตัวด่วน เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความแตกต่างของบาร์บี้ Silkstone กับบาร์บี้แบบปกติรุ่นธรรมดากันนะคะ คืออย่างแรกก็คือจะแตกต่างกันที่วัสดุ ซึ่งตัวบาร์บี้ปกติเท่าที่ลิลลี่สัมผัสก็จะมีความเป็นยางๆหน่อย ก็คือจะมีความแบบแอบเหนียวๆ ตัว Silkstone เนื้อสัมผัสของเขามันจะเนียนลื่นไปเลย feel แบบ ผ้าไหมอะ feel แบบลื่นๆกำมะหยี่กำมะหยี่อะซึ่งเขาก็จะมีคุณสมบัติมาจาก hard plastic นะคะแล้วก็ผสมกับ porcelain ก็จะทำให้เกิดจากความแบบนุ่มเนียนอะไรแบบนี้ แล้วก็ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเอวของเขาอะมันจะกิ่วเว้ยเขาจะมีการกิ่วเอวน้องแบบเล็กมากอ้าวขนมิงฉันตกชุดก็คือต้องเย็บเข้าอีกอะฉันก็ไม่เคยสัมผัสประสบการณ์นี้มีแต่แบบ feel ขยายใหญ่เนาะ <laughs> แต่อันนี้คือเขาแบบกิ่วเอวเข้า ขณะที่น้องบาร์บี้เนี่ยเขาจะมีความแบบเอวใหญ่กว่าตัวน้อง Silkstone นิดนึง อันนี้ก็คือจะเป็น feel หน้าแบบแฟชั่นโมเดลตาเฉี่ยว ตาจะต้องแบบ feel foxy eye จึ้งๆ ในขณะที่น้องคนนี้เขาจะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย ตั้งแต่ยุค nineties ไปจนถึงปัจจุบันก็จะมีการเปลี่ยนหน้าตาน้องบาร์บี้ไปตามยุคตามสมัยละกัน แต่ในขณะที่ตัว Silkstone เนี่ยก็คือคงคอนเซปต์แบบ สวยฉันเลิศฉันไม่สนใครอะไรเงี้ยโดย Silkstone นะคะเขาก็คือเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพัน อย่างอันนี้นะคะก็จะเป็น Silkstone ตัวแรกในคอลเลกชันของลิลลี่ที่ลิลลี่มีเก็บไว้ในสะสมค่ะ ก็คือจะเป็นรุ่น สี่สิบห้า anniversary นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นบาร์บี้ครบรอบ สี่สิบห้า ปี น้องก็จะมาในชุดราตรีสีดำแบบชมพูมีลายกราฟิกแบบนี้ แล้วก็เป็นถักเปียจึ้งๆอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีการทาตาด้วยสีฟ้าแบบนี้ ก็คืออยู่ในปี สองพันสี่ ก็คือลิลลี่น่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้า ขวบ อันนี้เป็นตัวที่สองที่ได้มาในปี สองพันห้า มาอยู่ในชุดแบบ feel สูท feel แบบสูทเอยสูทใจ see-through เซ็กซี่มีถุงนงถุงน่อง feel Victoria's Secret แหละ ก็คือจะมีความเซ็กซี่ผมสยายเป็นสีแดงแบบนี้ แล้วก็ตัดกับชุดสูทลิลลี่ชอบมากเลย เพราะว่าเขามีการแต่งชุดที่สวยหรูดูแพงอะขนาดบาร์บี้ยังแต่งตัวเลิศหรูมีถุงนงถุงน่องแล้วนางทาเล็บสีแดงด้วยจ้าแบบ detail มากๆ อันนี้นะต้องขอโทษด้วยทุกคนเดี๋ยวลิลลี่จะ insert เอาจริงๆลิลลี่เป็นคนที่เก็บสะสมบาร์บี้อยู่ในกล่องตลอดทุกคนคือลิลลี่จะไม่แกะมันออกมา ยกเว้นแบบเอามาเล่นจริงๆ เป็นตัวที่ไว้สำหรับมาเล่น แต่ Silkstone อย่างเงี้ยเหตุผลที่ลิลลี่แกะสี่ตัวนี้ออกมา น้องสองคนเนี้ยก็คือเป็นผู้ประสบภัยพิบัติจากปลวก ที่เป็นบาร์บี้ที่คิดถึงความตาย ในวัยที่ลิลลี่อายุสิบแปด ก็คือย้อนไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว น้องปลวกขึ้นแล้วแบบน้องบาร์บี้อันเนี้ยหน้าเขียวปัด feel แบบ Conjuring ฉันเศร้ามากแล้วแบบเป็นชุดที่สวยมาก แต่ด้วยความที่นางเป็น see-through อย่างเงี้ย ทุกคนอันนี้จ้าโถถังน้องขาด ส่วนนี้เดี๋ยวลิลลี่จะขึ้นรูปไว้ให้ว่าชุดน้องเขาสวยขนาดไหน แล้วลิลลี่ก็เลยไป search ใน eBay เพราะอยากจะซื้อใหม่ เพราะว่ารู้สึกว่าชุดน้องโลตัสอันเนี้ยลิลลี่ไปซื้อช้อปปิ้งมาจากบาร์บี้ในโลตัสมันไม่คืออ่ะ มันดูแบบไม่ใช่ไม่เหมาะกับหน้าน้องเลยเป็นเอี๊ยมมันไม่ใช่ ก็เลยจะไปซื้อตัวใหม่ สรุปแม่ราคาพุ่งไปเป็นหมื่น คือก็ยังแบบไม่ได้สามารถตัดสินใจซื้อได้เราต้องซื้อจาก eBay เสียค่าชิปปิ้งอีก ถ้าเกิดทุกคนมีบาร์บี้เก็บไว้หรือว่ามีของเล่นสะสมอะไรเราไม่ค่อยได้ไปหยิบกับมันนะคะ อย่าปล่อยให้มันนิ่งจนเกินไป อย่าลืมไปเช็คน้องเขาไปดูกล่องไปดู เอยดูใจดูใจเขาด้วยเพราะว่าบางทีอะปลวกอะมันกินแล้วเราก็ไม่รู้ อันนี้น้อง Sorry Barbie Doll นะคะ มาในชุดราตรีสีฟ้าแบบนี้สวยมากๆ ผมแบบเป็นสีดำเก้าตีโป่งใหญ่ไม่ไหว ซึ่งอันนี้เขาก็มีแบบพวกใบ certificate อะไรต่างๆมาด้วยนะ โดยปกติพวกแบบบาร์บี้ที่เป็น Silk Stone นะคะ เขาก็จะมีแบบพวกใบ cer มาให้ด้วย อันนี้นะคะเขาผลิตมา แปดพันหนึ่งร้อย ตัวทั่วโลก ซึ่งแรงบันดาลใจของชุดนี้เขา create มาเพื่อสำหรับวันที่บาร์บี้ต้องไปงานฮอลลีวูดนะคะ แล้วเขาก็เลยเลือกตัวชุดสีฟ้า แล้วก็เครื่องเงินต่างๆอ่ะให้มันกระทบกับแสงแฟลชแล้วมีความระยิบระยับ ก็คือนางก็คงจะเป็นดาราในแบบฮอลลีวูดปังๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นชุดที่นางใส่ออกไปงานนะคะ ก็คือเลิศมาก ผมก็คือก้าวสูงกระบังสูงไม่ไหว ก็คือต้องมั่นใจแหละ สูง ร้อยเก้าสิบ แล้วมั้ง อย่างบาร์บี้อันนี้นะคะลิลลี่คิดว่าเขาน่าจะเป็นดาราดังหรือว่าผู้บริหาร ซี อี โอ อะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะว่าชื่อคอลเลกชันเนี้ยชื่อว่า The Interview Barbie เป็นชุดที่บาร์บี้สวมใส่เพื่อที่จะไปสัมภาษณ์หรือว่าไปพบเจอกับนักข่าวในการออกสื่อต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยมีการดีไซน์ชุดให้ดู smart ก็คือใส่เป็นสูทนะคะ แล้วก็มีการใส่ fur ให้มันดูแบบ glamorous แบบสัมภาษณ์อะไรเหรอคะอะไรเงี้ย มีเวลาให้แค่ชั่วโมงนึงนะคะ พอดีแบบต้องขึ้นเครื่องบินเจ็ตแล้วอะไรเงี้ย มันก็จะเป็น feel ประมาณนี้ แล้วก็มีการถือกระเป๋าหนังปังๆกับใส่แว่นตา เพราะว่าแบบเดี๋ยวคนจำได้เวลาเดินออกจากการสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวคนจำได้ก็ต้องใส่แว่นตาหลบหลีกอะไรเงี้ย เออ ก็คือเขาจะมีการดีไซน์ให้มันเป็นโทนสีน้ำตาล เพราะว่าลิลลี่คิดว่าสีน้ำตาลเนี่ยมันจะมีความดูน่าเชื่อถือ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ ดูมีความฉลาด ทำให้ลุคของเขาออกมา ดูมีความน้ำตาลทอง โดยบาร์บี้ตัวนี้ที่ลิลลี่มีนะคะ ก็คือจะมี หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ตัวทั่วโลกค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นสีชมพูจะเปลี่ยนเป็นผมสั้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือแต่งหน้าได้โฉบเฉี่ยวมากๆเลย เป็นสีออกแบบชมพูเงินๆ อันนี้ก็จะมี detail ชุดเป็นแบบชุดลูกไม้นะคะ เป็นสีชมพูผสมขาวแบบนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝาแฝดกาสลองซองปีกกันดีกว่า โอ ซี ดี ว่ามีอยู่สองตัว จะซื้อให้น้องอาร่าแหละ แต่ว่าน้องอาร่าเขาอุทิศบริจาคมาอยู่ในกูเอรวมกัน มันก็เลยเป็นสองตัวนี้ ตัวนี้นะคะเขาผลิตมาน้อยกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ตัวทั่วโลก ชื่อรุ่นว่า Debut Barbie Doll อยู่กับฉันแล้ว สอง ตัว ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเกิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าเก้า เรียกได้ว่าเป็น Vintage Collection ของ Barbie ตัวแรกของโลกเลย เทล feel ชุดว่ายน้ำแบบนี้ แล้วก็มีเพชรเพชรติดตรงสีดำแบบนี้ ดูแพงดูหรู luxu มากๆนะคะ ก็เป็นกราฟิกสีแบบดำขาวแบบนี้ ก็มันคือชุดอาบน้ำหรือว่ามันเป็นชุดแบบไปว่ายน้ำนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาใส่ชุดเซ็กซี่แบบนี้ไว้ทำอะไร แต่ดูมีความแบบเซ็กซี่ปังมากๆ แล้วก็ทำผมเป็นเกล้าแบบรวบตึง เลิศ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็มีแรงบันดาลใจมาในการเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของบาร์บี้ด้วยนะคะ ในการที่ผลิต Steel Stone เป็นตัวเดบิวต์บาร์บี้อันนี้ออกมาค่ะ ทุกคนอันนี้คือเป็นกล่องของคอลเลกชันนี้จริงๆมันก็หลายๆ หลายๆ อันก็จะเป็นกล่องแบบนี้แต่ว่าลิลลี่ภูมิใจนำเสนอมากเพราะรู้สึกว่าสวยมากอะเป็นการลายเส้น draw design ที่สวยมากๆ ก็จะเป็นพวกเครื่องประดับบาร์บี้หรือว่าชุดต่างๆ อยู่ตรงกล่องของเขาแบบนี้นะคะ คือชอบมากกล่องคอลเลกชันนี้ และฉันก็จะนำเสนอหมูนินหมูตากาสลองสองปีบอีกอันหนึ่งที่ฉันมีไว้ในครอบครองทั้งสองอันนี้ อันนี้นะคะเป็นรุ่น Palm Beach Swimsuit ลิลลี่ชอบรุ่นนี้มากๆ เพราะว่าน้องมีความผิวดู tan skin เหมือน feel ไปอาบแดดมานะคะ ซึ่ง Palm Beach Collection นี้นะคะ เขาผลิตมาแค่ แปดพัน ตัวทั่วโลกเท่านั้นค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเขาได้รับ inspiration มาจากความ sunny สีของดวงอาทิตย์ ก็จะมีพวกโทนสีส้มแล้วก็สีแบบทองต่างๆ อันนี้เนี่ยก็คือจะเข้ากันได้ดีกับบาร์บี้ที่มีความ tan skin เหมือน feel ไปอาบแดดมาอยู่ ตัวนี้ที่ฉัน proudly present มากมีความดูจีนๆ แต่จริงๆแล้วเขาชื่อว่า Palm Beach Coral เป็นพี่น้องกับน้องคอลเลกชันชุดว่ายน้ำสุดแซ่บสีส้มอันนั้น แต่ว่าอันนี้ก็จะมีความแบบดูสุขุมนุ่มลึกแบบเป็นงานราตรีนิดๆอะไรเงี้ย โดยเขาได้รับ inspiration มาจากปะการังนะคะ ก็คือจะมีการปักไข่มุกกับปะการังลงไปบนชุดทำให้ดูแบบสวยสง่ามากๆอะ่ะ เออ แล้วก็มีการใส่เครื่องประดับด้วยนะคะ เป็นแบบสีแดงแบบมุกๆลูกปัดลูกปัดแบบนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่ลิลลี่ชอบมากๆ ด้านในของเขาก็จะเป็นแบบชุดสีส้มๆ ซึ่งอันนี้นะคะ การแต่งหน้าของเขาก็จะเป็นโทนสีแบบน้ำตาลแบบนี้ แล้วก็มีการมัดผมไปข้างหลังบาร์บี้ก็จะมีความ tan skin แบบนี้ดูกลมกล่อมกับลุคนี้มากๆค่ะ อันนี้นะคะคือ proudly present มากๆ เพราะว่ามีแค่ ห้าพันหกร้อย ตัวทั่วโลกค่ะ ส่วนบาร์บี้ตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็น inspiration ของชีวิตดิฉันที่อยากจะมี เฮ้ย ขนาดนั้นเลยคืออะไร คือเป็นบาร์บี้ที่มีการแต่งตัวแฟชั่นเพื่อที่จะไปทานชายามบ่ายกับเพื่อนสาวในหมู่แบบท่านผู้หญิงอะไรประมาณนี้ เออ ซึ่งตัวนี้นะคะเขา launch ออกมาในปี สองพันสิบสาม ในช่วงใกล้ๆฤดูใบไม้ผลิค่ะ ลองสังเกตจากการแต่งตัวของน้องนะ ก็จะมีการแบบใส่ดอกกุหลาบสีชมพูอะไรแบบนี้นะ คือเป็นสีที่ลิลลี่ชอบอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้นะคะเขาก็จะมีการใส่ผ้าโพกหัวเป็นดอกกุหลาบสีชมพูแบบนี้ด้วย ลิลลี่ชอบการแต่งหน้าของบาร์บี้อันนี้มากๆ เพราะว่ามีการใช้สีเขียว เขียวออกแบบมิ้นท์มิ้นท์ฟ้าฟ้านิดนึง เพื่อทำให้ลุคดูโดดเด่นขึ้น ตัดกับสีชมพู แล้วมันดูกลมกล่อมไปในทิศทางเดียวกัน แถมยังมีการใส่ถุงน่องนะคะ แล้วก็ใส่รองเท้าส้นสูงสีชมพูกำมะหยี่ด้วย บอกเลยตัวนี้คือเลิศ ซึ่งอันนี้เขาก็ผลิตมาทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ตัวทั่วโลกค่ะ ฉันเจอจดหมายจากพ่อ แด่ลิลลี่ลูกรักเนื่องในโอกาสที่บาร์บี้ไม่ได้ลดราคามานาน จึงให้เป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้าครับ รักลูกมากป๋า <laughs> สองสองตัวแหละ เออจำได้ว่ามันมีปีหนึ่งที่ฉันได้มาสองตัวพร้อมกัน เพราะว่ามันลดราคา ส่วนอันนี้นะคะที่ฉันวันนี้พยายามแต่งตัวให้ matching กับน้อง <laughs> เป็นแบบชุดสีดำมีลายดอกอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> ออกมาก็คือไม่ค่อยเหมือน แต่ว่านี่ก็เป็นแบบโทนดำชมพูเข้มอะไรอย่างเงี้ยลิลลี่รู้สึกว่าตัวเองอะมี inspiration มาจากการแต่งตัวสำหรับบาร์บี้ที่เก็บสะสมในกุอย่างซิลสโตนหลายๆตัวลิลลี่ก็แต่งพยายามแต่งตามอย่างนั้นมันอาจจะมีการซึมซับโดยที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นได้ อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ อย่างอันนี้นะคะเขาได้รับ inspiration มาจากฤดูใบไม้ผลิของแบบอิตาลี ก็จะมีความแบบสไตล์อิตาลีผู้ดีอะไรอย่างเงี้ยมีการใส่เข็มขัดหนังตัดกับพวกชุดซาตีน detail choker ซึ่งอลังการดาวล้านดวงมากๆ ผมของน้องนะเหมือนไดฟาร่าตีกระบังสูง แล้วก็ติดโบสีดำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลิลลี่แอบสังเกตตรงตาของเขานะคะ มีการเขียนอายไลเนอร์ให้แบบดูเป็นขนตาเพิ่มอีกสามแฉกเพื่อเพิ่มความหวานให้กับลุคนี้ด้วย เพราะว่าการแต่งตาของเขาก็จะเป็นสีชมพูแบบโทนอ่อนๆ แต่ว่าเน้นลายเส้นแบบสีดำกับตัวอายไลเนอร์แทนค่ะ เฮ้ย นี่ฉันจริงจังกับการแต่งหน้าของตุ๊กตาบาร์บี้ขนาดนี้เลยเหรอ ชอบมากเลยที่เขาแบบ feel ใส่ถุงน่องสีดำด้วยอะเออชุดนี้ลุคนี้คือเลิศ ตัวนี้ขอตั้งชื่อน้องว่าคุณแม่โคโค่ <laughs> คือเหมือน feel แบบโคโค่ชาแนลมากๆ มีความแบบใส่เสื้อแบบผ้าทวีต มีสีดำ มีแบบไข่มุกลูกปัดอะไรต่างๆ คือลิลลี่เห็นตัวนี้เรานึกถึงว่าเป็นน้องบาร์บี้ที่แต่งตัวด้วยชุดทวีตของชาแนล เออ แล้วก็รองเท้ามีความขาวดำอะคล้ายๆตัวที่มันเป็นแบบคาชูของชาแนลที่เป็นรุ่นฮิตของเขาเลยทุกคน ซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีการใส่ถุงน่องสีดำด้วย เขาบอกว่าตัวนี้เป็น inspiration มาจากการที่น้องบาร์บี้อ่ะออกไป afternoon ตอนช่วงตอนบ่ายๆกับเพื่อนๆนะคะ ก็คือเป็นบาร์บี้แบบไปช้อปปิ้งอะไรประมาณนี้ เป็นบาร์บี้ที่เป็นแฟชั่นไอคอนของผู้หญิงหลายๆคนเลย ก็คือลิลลี่รู้สึกว่ามีความคล้ายๆกับแบรนด์ชาแนลมากๆ แล้วก็เป็นการแต่งตัวแนวที่ลิลลี่ชอบมากๆ ก็คือดูหรูหราดูแพง มีความแบบใส่ผ้าทวีตอะไรแบบเนี้ยเออซึ่งเวลาใส่ไปประเทศเราก็คือจักแร้เปียกเวอร์ แต่ว่าเวลาไปอยู่เมืองนอกก็คือเลิศหรูดูดีมีระดับ ฉันจะแต่งตามเพื่อนๆ cap ค่ะ ซี เอฟ ได้เลยชุด <laughs> แต่ใส่ไม่ได้ ส่วนน้องคนนี้นะคะ เป็นน้องที่เราต้องบินไกลไปช้อปปิ้งถึงฮ่องกง คอลเลกชันนี้นะคะ เขาเรียกว่า Blush and Gold Cocktail Dress ซึ่งชุดของเขาก็จะมีการเลื่อมปักด้วยสีทองนะ แล้วการแต่งหน้าของตัวนี้คือสวยมากๆ เป็นสีแบบชมพูตุ่นๆ ชมพูนูดๆที่เราชอบแต่งกันในปัจจุบันเนี้ย เป็นการแต่งหน้าที่ทำให้ลุคของเราดูแบบดูแพงดูหรูอะไรเงี้ย เข้ามากๆเลยกับชุดสีชมพูที่เหมือนกลีบกุหลาบแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดด้วยเครื่องประดับสีทองซึ่งเข้ามากๆเลยกับผมสีทองที่เสยมารวบด้านข้างแบบบาร์บี้ เดี๋ยวไว้ฉันไปอีเวนต์ฉันจะทำบ้าง แล้วก็มีกระเป๋าคลัชหนีบไว้ให้ตรงนี้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะชื่อว่า Barbie Midnight Glamour ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบชุดสีน้ำเงินแบบเข้มๆ feel แบบ midnight blue อะไรแบบนี้สำหรับการไปออกงานกาล่ายามค่ำคืนของบาร์บี้นะคะ แล้วเขาก็จะเน้น detail ปักเป็นรูปดาวแบบนี้ด้วยลิลลี่ลองสังเกตนะว่าเวลาเขาแบบให้ไปงานพวก midnight หรือว่างานออกงานกลางคืนอะบาร์บี้อะจะชอบหยิบจับโทนที่เป็นสีที่ค่อนข้างเป็นสีน้ำเงิน สีฟ้า สีเงินอะไรเงี้ย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขามักจะได้รับ inspiration มาจากดวงดาว ส่วนการแต่งหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบโทนสีฟ้าๆ โดยผมบาร์บี้อันนี้คือจึ้งมากจะมีความบลอนด์อมส้มนิดนึง ก็เป็นคอลเลกชันสำหรับชุดราตรีใน Silkstone ที่ลิลลี่มีไว้ในครอบครองอีกตัวค่ะ ทุกคนตัวนี้คือเศร้าเกิน เดินทางมาถึงตัวสุดท้ายในคอลเลกชัน Silkstone ของลิลลี่แล้ว เป็นคอลเลกชันในปีสุดท้ายด้วยเลยก็ได้ เพราะว่านี้คือบาร์บี้ที่เขาครบรอบ ยี่สิบ ปีสำหรับ Silkstone ซึ่งลิลลี่เรียกว่าโตมาพร้อมกับคอลเลกชันแฟชั่นโมเดล Silkstone อันนี้เลยก็ได้ เพราะว่าตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีอะลิลลี่ก็พยายามเก็บสะสมให้ได้มากที่สุดตามกำลังทรัพย์กับตามการหาได้ เพราะมันค่อนข้างหายากมากๆ โดยอันนี้เนี่ยก็คือเขาจะอยู่ในชุดสีดำแบบเรียบๆแบบนี้นะคะ ซึ่งก็คือเหมือน back to basic แล้วก็มีกล่องสีชมพูเข้มแบบนี้ อันนี้เนี่ยลิลลี่ได้เป็นของขวัญจากป๊าป๊าในปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็คือเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้ว แล้วเขาก็ประกาศในปี สองพันยี่สิบ ว่าเลิกทำคอลเลกชันนี้แล้วนะคะ ก็คือบาร์บี้จะไม่ได้ทำ Silkstone Collection แล้วทุกคนคือเศร้ามาก ซึ่งเราเป็นนักสะสม collector ที่อินกับคอลเลกชันนี้มากตั้งแต่มีคอลเลกชันนี้ก็แทบไม่ได้ไปสะสมบาร์บี้แบบปกติเลยอะทุกคนก็คืออินกับแฟชั่นโมเดลคอลเลกชันนี้มากๆ คุณโรเบิร์ตเบสนะคะ ก็จะเป็นคนที่ออกแบบพวกคอลเลกชันนี้ด้วยแบบพวกชุดต่างๆให้กับบาร์บี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าลายเส้นของเขาคือสวยงามประทับจิตประทับใจมาก ก็คือเป็น ยี่สิบ ปีที่ลิลลี่คิดว่าถ้าวันหนึ่งลิลลี่มีเงินเยอะหรือว่ามีโอกาสได้พบได้เห็นหรือได้รู้จักกับคนที่มีสะสม Silkstone เราต้องการจะขายลิลลี่ก็จะซื้อมาเก็บสะสมเพิ่มเติมนะ เพราะว่าถือว่ามันเป็น childhood memory ของลิลลี่ที่มีความผูกพันกันมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็เป็นสิ่งที่หล่อหลอมเราให้เราแบบมีรสนิยมแบบนี้ด้วย เฮ้ย feel ประมาณแบบว่ารสนิยมในการแต่งตัวหรือความชอบอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น activity การใส่ชุดของเขาที่ทำอะไรเงี้ย เอาจริงๆลิลลี่รู้สึกว่าเหมือนลิลลี่ได้รับ inspiration เติบโตมาพร้อมกับตุ๊กตาบาร์บี้ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงแมวหรือว่าการเลี้ยงสุนัขการสอนเด็กวาดรูปการนู่นการนี่คือเขาอะเป็นการ bring ให้ผู้หญิงเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอะมีความคิดนอกกรอบในสมัยที่ตอนนั้นมันไม่ได้แบบเปิดกว้างในเรื่องของ gender role ขนาดช่วงเนี้ยลิลลี่เลยรู้สึกอินมากๆ และยิ่งได้ไปดูหนังของบาร์บี้นะคะ ยิ่งรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมาก ไม่ได้เป็นการยัดเยียดเกี่ยวกับการเป็นเฟมินิสต์จนเกินไปด้วยลิลลี่คิดว่าเขาเอาความจริงมาตีแผ่ เราดูเรารู้สึกแบบประทับใจมากๆเลยเป็น inspiration ที่อยากจะมาเปิดกลุ่มตุ๊กตาบาร์บี้ที่มีไว้ในสะสม เพราะว่ายิ่งชอบยิ่งคลั่งรักในความเป็นบาร์บี้มากยิ่งลิลลี่มั่นใจว่าจริงๆบาร์บี้เป็นหนังที่ออกมาเหมาะสำหรับทั้งผู้หญิงผู้ชาย แอล จี บี ที คิว หรือว่าทุกเพศทุกวัยสามารถดูได้หมด แต่ว่าน้องๆอาจจะต้องแบบเข้าใจยากนิดนึง คือจริงๆมันจะไม่ได้เป็นหนังสำหรับเด็กขนาดนั้น อันนี้ในความคิดของลิลลี่นะคะลิลลี่เชื่อว่าเพื่อนๆที่เป็นแฟนบาร์บี้อ่ะจะชอบหนังเรื่องบาร์บี้เหมือนกัน เขาก็ไม่ได้มาจ้างหรอก แต่ดิฉันไปดูเองด้วยเงินของดิฉันเองแล้วดิฉันประทับใจเลยอยากจะมาบอกต่อ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปเปิดกรุบาร์บี้ของลิลลี่นะคะ ถ้าเกิดสมมติชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่ามีอะไรอยากจะแชร์แบ่งปันกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิลลี่แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะสัญญาว่าจะมาทำคลิปให้บ่อยขึ้นนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย